สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้า วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2562 แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายกัน ครูขออนุญาตชี้แจงก่อนค่ะว่า คลิปที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้เป็นการทำนายในลักษณะของวงกว้าง ไม่ได้เป็นการตั้งดวงส่วนตัว ฉะนั้นอาจจะมีแม่นยำหรือคลาดเคลื่อนบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะคะ เก็บไว้เป็นสตินะ เก็บไว้เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นอะไรที่เราจะต้องเฝ้าระมัดระวังแล้วกันนะคะ ในเรื่องที่ไพ่เตือนออกมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวนะที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเราเองค่ะ แล้วก็นะคะ ฝากนะคะ ในเรื่องของอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับ FC ที่ติดตามนะคะ ครูไว้ก็ครูจะมีอีกช่องทางหนึ่งซึ่งจะเปิดให้ดูดวงฟรีนะคะ ไปตามกันได้เลยที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า ครูจะมีการไลฟ์สดค่ะ ทำนายไพ่ฟรีนะคะ ทุกวันที่ 16 เวลา 2 ทุ่ม 1 เดือน 1 ครั้งไปเจอกันได้เลย คือบางทีเราดูคลิปไปแล้วเราเหมือนกับอยากจะมีคำถามที่เป็นเฉพาะเจาะจงของเรามากกว่านั้นก็ไปเจอกันได้เลยนะคะ ตามวันเวลาที่ครูบอกนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ ช่องทางนี้นะคะ ทาง YouTube Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าก็เป็นกำลังใจให้กับครูด้วย โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ โอเค อุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ แผ่นธัมศิลป์เป็นการตั้งดวงแบบ 12 ภพเรือนตามหลักโหราศาสตร์ไทยใช้คู่กับประยุกต์นะคะ ก็คือเป็นไพ่ของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวครูจะมาสับไพ่ก่อนนะคะ 9 ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค ครูขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนวันอังคารนะคะ หยิบไพ่มาทั้งหมด 12 ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ สำหรับคนวันอังคาร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ จัดนิดนึงเดี๋ยวไม่สวยนะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เรามาเปิดไพ่ทั้งหมดก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะได้หน้าไพ่แบบไหน แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายแล้วกันนะคะ ว่าสถานการณ์นะแต่ละภพแต่ละเรือนมันจะเป็นอะไรเกิดขึ้น ใบแรกก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งตนุนะคะ ตัวตนของเรานะ ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งกดุมภะนะคะ พูดถึงในเรื่องของการเงิน ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะนะคะ พูดถึงในเรื่องของการเดินทาง แต่ว่าเป็นการเดินทางใกล้ๆนะ เป็นเหมือนกับไปเช้าเย็นจับเย็นกลับนะคะ ขอโทษด้วย <laughs> พูดไม่ชัดนะคะ อ้าวมา ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะ เป็นญาติพี่น้อง แล้วก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเรานะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งปุตตะค่ะ บุตรหลานบริวารที่ด้อยกว่า ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งอรินะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เราจะมีปัญหาขัดแย้งกับเขา ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งปัตตนิเรื่องความรัก ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งมรณะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุ ต่อมาเป็นตำแหน่งสุภะค่ะนะคะก็คือจะพูดถึงในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะไปต่างประเทศ ต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งกัมมะนะคะพูดถึงในเรื่องของงานหลักภาระหน้าที่ที่เราทำทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะ เป็นความหวังนะคะเป็นโชคลาภนะรวมถึงอาชีพเสริมต่างๆต่อมาเป็นตำแหน่งวินาศค่ะนะคะสุดท้ายนะก็คือพูดถึงในเรื่องของที่เราจะต้องเฝ้าระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องที่มันเสื่อมเสียนะที่ไพ่เตือนขึ้นมาเอาไว้นะคะว่าอะไรที่เราจะต้องเฝ้าระวังอ้าวมาดูกันตั้งแต่ตัวตนนะตัวตนโอ้โหขึ้นมาชิลเชียวนะคะขึ้นมาช่วงนี้ก็คือเหมือนกับฟุ้งๆหน่อยนะคะฟุ้งๆคืออะไรคือสายมโนจ้ะนะคะช่วงนี้คนวันอังคารก็คือจะมีมโนแจ่มนิดนึงนะคะคิดนั่นคิดนี่ตลอดเวลานะคะไม่หยุดคิดด้วยถามว่ามันดีไหมไอ้เรื่องที่มันคิดไอ้เรื่องที่มีไอเดียบรรเจิดเนี่ยมันดีแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดมากเกินไปเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าความคิดของเรามันจะตีกันคือเป็นคนที่เหมือนกับแป๊บหนึ่งคิดเรื่องนี้อยู่อีกสักพักหนึ่งแค่เสี้ยววินาทีเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วนะคะมันเหมือนกับคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นเหมือนกับเราเนี่ยอาจจะไปดูข้อมูลอย่างอื่นเยอะหรือว่าเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเห็นคนใกล้ตัวแล้วก็เหมือนกับอยากจะทำแบบเขาบ้างหรือมีไอเดียอะไรบางอย่างซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำเราก็คงจะมีความสุขนะนี่ขึ้นเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคนวันอังคารก็ฟุ้งๆหน่อยนะคะก็พยายามที่จะเตือนสติตัวเองนิดนึงละกันนะคะแต่โดยรวมแล้วถามว่าคิดเยอะแล้วมันทุกข์ไหมมันขึ้นมาไม่ได้ทุกข์หรอกแต่เพียงแต่ว่า สติมันอาจจะไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะบางทีทำนู่นทำนี่อยู่มัวแต่คิดเรื่องอื่นเพลินๆเป็นไงคะอ้าวลืมละว่าจะทำอะไรต่อแบบนี้นะคะอ้าวต่อมานะคะพูดถึงในเรื่องของการเงิน ขึ้นมาเป็นแบบนี้โอ้โหการเงินเป็นไงคะอาการน่าเป็นห่วงเลยนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าการเงินของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มที่จะช็อตนะขึ้นมาเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเดือนหนึ่งที่เรามีภาระมีค่าใช้จ่ายที่มันรอนะคะโดยรวมแล้วปกติแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายประจำของเราอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเสียทรัพย์ไปนะคะทีนี้ว่าเสียกับอะไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้อาจจะต้องเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพนะคะอันนี้ขึ้นมาก็เฝ้าระมัดระวังนิดนึงละกัน ส่วนบางคนนะคะที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมีกิจการของตัวเองก็การเงินเนี่ยมันก็จะแกว่งๆนิดนึงคือเดี๋ยววันนี้ขายดีเดี๋ยววันนี้ยอดน้อยอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะในเรื่องของการเงินขึ้นไพ่ไม่ได้ขึ้นมาสนับสนุนเลยนะขึ้นมาว่าช่วงนี้คนวันอังคารเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยนะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ต้องปรับพึ่งตัวเองแล้วก็หาทางออกด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมนะก็คือระวังว่าเหมือนกับหนี้สินเก่าๆอ่ะหรือภาระเก่าๆเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาตัวนะหรืออะไรที่แบบเราจ่ายไปล่วงหน้าแล้วเหมือนกับมันถึงวาระที่จะต้องจ่ายที่ต้องใช้เขานะขึ้นมาเป็นแบบนี้มันเลยทำให้การเงินเนี่ยมันดูแบบช็อตๆนิดหนึ่งนะแกว่งๆนิดหนึ่ง ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะสหัชชะเนี่ยพูดถึงในเรื่องของการเดินทางใกล้ก่อนนะคะไปเช้าเย็นกลับนะบางคนทำงานเดินทางตลอดเวลาถือว่าดีค่ะนะคะเพราะว่าคือเราเนี่ยเป็นประเภทพวกถ้าเกิดสมมติว่าทำเนี่ยก็คือทำแบบบ้าพลังเลยไปนี่คือไปให้สุดแต่ถ้าเกิดบทที่จะไม่เอาอะไรเลยก็คือนอนแช่เลยนะคะไม่ทำอะไรเลยนะสำหรับคนวันอังคารฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณเดินทางเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่แล้วเดินทางแล้วดีไหมจะบอกว่าดีนะคะจะได้สมใจหมายนะคะจะได้อย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังไว้บางคนเดินทางทำงานเป็นเซลล์หรือว่าจะต้องไปเจรจาไปโน้มน้าวคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรรวมถึงในเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อนเป็นยังไงคะในเรื่องของเพื่อนพ้องสังคมคือมันเหมือนกับเราเลือกคบเพื่อนมากขึ้นนะคะอาจจะเหมือนกับโฟกัสตัวเองมากกว่าปกติแล้วเราอาจจะมีช่วงเวลานึงที่เรามีความรู้สึกว่าอยากจะเจอเพื่อนจังเลยอยากจะสังสรรค์อยากจะปาร์ตี้แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เหมือนกับว่าฉันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ไม่ใช่เหมือนกับไปเจอกันเฮฮาปาร์ตี้เท่านั้นนะคะมันเหมือนกับอยากจะได้ไอเดียหรือว่าอยากจะคือไปแล้วมันเหมือนกับมันดีขึ้นน่ะมาจากความสนุกนอกเหนือจากความสนุกนอกเหนือจากการผ่อนคลายที่ไปเจอเพื่อนฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มที่คุณอาจจะมีการไป take course ไปเรียนระยะสั้นหรือว่าไปเรียนอะไรเพิ่มเติมซึ่งเป็นการเปิดโลกทัศน์ของคุณเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าสังคมแวดล้อมเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมันมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารการสื่อสารดีไหมการสื่อสารดีไม่ได้มีปัญหาอะไรอยากจะพูดก็พูดไม่อยากจะพูดก็ไม่อยากพูด <laughs> ก็ไม่พูดนะคะเป็นแบบนั้นไปก็ถือว่าโอเคนะคะอาจจะมีภาวะอารมณ์ติสบ้างนะคะในเรื่องของงานแต่โดยรวมแล้วสามารถที่จะทำงานได้ดีไหมรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีไหมก็สามารถทำงานรับผิดชอบหน้าที่ในส่วนของตัวเองได้ดีส่วนบางคนนะคะคาดหวังในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนงานนะคะจะไปสัมภาษณ์งานนะจะไปดูงานใหม่จะได้งานที่ถูกใจไหมอันนี้มันก็ขึ้นมาว่าได้งานที่ถูกใจไหมคือมันก็ได้แต่เพียงแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเข้าไปเริ่มแรกทำมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราเต็มร้อยเราอาจจะต้องทำไปสักพักหนึ่งนะคะมันเหมือนกับตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าองค์กรมันเป็นแบบไหนมันยังปรับตัวไม่ได้แต่ถ้าเกิดไปจริงๆถามว่าดีไหมสักระยะหนึ่งผ่านไปแบบสักเดือน2เดือนเนี่ยครูก็มองว่ามันก็ดีขึ้นนะอันนี้คือไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดคนไหนที่แบบอยากจะหางานใหม่ช่วงนี้เบื่องานเดิมอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะก็มีเกณฑ์นะคะขึ้นมาสนับสนุนชัดเจนเลย ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะตำแหน่งพันธุเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องก่อนเป็นไงคะญาติพี่น้องก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะแต่ว่าเราก็เอาอยู่มันเหมือนกับคนไหนที่ไม่ดีเนี่ยเราก็พยายามที่จะตัดเขาออกไปคือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะแรงกว่านี้ไอ้แรงกว่านี้หมายถึงอะไรหมายถึงพอไม่ชอบใจปุ๊บเป็นไงคะพูดเลยนะแรงเลยเพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคนอังคารเนี่ยคนวันอังคารฐานเนี่ยจะเป็นคือดาวก็คือเป็นเหมือนกับพระอังคารเลข3จะมีความดุมีความแบบเหมือนกับทำอะไรไปคือฉันไม่พอใจอะไรแสดงออกมาแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับในเรื่องของญาติพี่น้องบางคนที่เราไม่พอใจเขาหรือว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับเขาเราก็เหมือนกับถอยออกมานะคะแล้วก็มีสติมากขึ้นไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าจะต้องไปแบบ ขัดแย้งหรือว่ามีการพูดจาอะไรที่แบบมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะทีนี้นะขยายเพิ่มเติมก็คือจะเป็นในเรื่องของสถานที่ที่อยู่อาศัยสถานที่ที่อยู่อาศัยช่วงนี้ถ้าเกิดบางคนที่เหมือนกับ มีบ้านมีคอนโดอาจจะเหมือนกับไปไปมามาไม่ได้อยู่ตลอดนะคะแล้วก็รวมถึงเราเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มมีความคิดนะคะที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านนะคะอยากจะเหมือนกับเคลื่อนย้ายสิ่งของอะไรใหม่ๆอยากจะปรับมุมนะคะบางคนบอกอุ้ยมุมโซฟาอยากจะย้ายทีวีไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้แบบนี้ครูก็มองว่าดีนะคะปรับได้แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเพราะว่าดูแล้วก็คือมันจะทำให้บ้านเนี่ยมันมีพลังงานที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของโต๊ะทำงานถ้าเกิดโต๊ะทำงานในช่วงนี้นะคะบางคนทำแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองใจร้อนไม่ค่อยมีสติวิธีการแก้นะคะง่ายๆเลยนะคะก็คือไปเอาเครื่องหมายนี่แหละหยินหยางนะอาจจะเป็นแบบเหรียญเล็กๆก็ได้นะคะหรือว่ารูปก็ได้ก็เอาไปเสริมละกันนะคะมันจะทำให้เรามีสติมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งปุตตะปุตตะเนี่ยพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารนะคะบุตรหลานบริวารเนี่ยขึ้นมาเด่นชัดเลยว่าโอเคนะคะบางคนแบบเหมือนกับทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกับต้องทำตัวคนเดียวแต่ว่าคนวันอังคารเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนกับมีแบ็คหลังนะคะมันเหมือนกับมีคนคอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลเรานะคะถ้าเกิดบางคนมีลูกมีหลานก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตอนนี้ลูกหลานเราดูแบบเป็นเด็กดีจังเลยนะคะน้องดูเป็นเด็กดีนี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ คนที่เป็นหัวหน้าก็รู้สึกว่าลูกน้องเนี่ยโอเคกับเราไม่ใช่แบบเฮ้ยเราจะต้องสั่งเขาหรือว่าเราจะต้องมีในเรื่องของเผด็จคือสั่งอย่างเดียวใช้อำนาจอย่างเดียวเราเหมือนกับ คือไอ้อะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยมีบุญคุณกับเขาเราเคยช่วยเหลือเขาตอนนี้เขาก็เหมือนกับพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support เราด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ดีมากๆเลยส่วนขยายเพิ่มเติมนะคะการที่จะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเช่นมีไอเดียใหม่ๆอยากจะออกรถออกบ้านหรือว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นมาว่ามันทำได้นะคะมันทำได้คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำได้แค่ไหนเราประมาณตนแค่ไหนแต่อย่าลืมนะมันจะมีการจ่ายเงินฉุกเฉินขึ้นมาซึ่งครูอันนี้ครูเตือนเอาไว้ย้ำเอาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งอลิอลิเนี่ยจะพูดถึงอุปสรรคคนที่เราจะทะเลาะด้วยคนที่เราจะมีปัญหาด้วยนะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะก็คือจะเป็นผู้ชายนะคะผู้ชายที่น่าจะอายุมากกว่าเราแหละแล้วก็มีผิวนะผิวสองสีค่อนข้างไปทางผิวเข้มนะตามนี้ก็มีโอกาสที่จะขัดแย้งแล้วก็ทะเลาะกับเขาถึงรุนแรงเลยนะ ก็มีสติเยอะๆนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราทะเลาะกับเขาขึ้นมาเนี่ยเขาแบบกัดไม่ปล่อยอ่ะเขาก็สู้เหมือนกันนะคะนี่ฉะนั้นก็เป็นแบบนี้ไปใช้สมองดีกว่าใช้กำลังนะบางทีเราอาจจะคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกครูหนูสู้ได้คือครูมองว่าทางที่ดีที่สุดอะคือเราเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรอะมันง่ายกว่านะคะเพราะว่าสร้างศัตรูไปเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดแบบมันปรับมันแก้ไขได้นะคะแก้ด้วยตัวเราได้ให้เรามีแบบ คือมีสติมากขึ้นแล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นก็ทำไปเถอะนะคะไม่ได้เป็นการแบบโอ้โหถอยก้าวนึงแล้วดูเสียฟอร์มไม่ใช่นะคะถ้าเกิดด้วยวัยพอเราโตขึ้นเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วการใช้กำลังมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเรามาใช้สมองเรามาใช้ความคิดดีกว่านะคะ ต่อมาตำแหน่งปัตตนินะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะตำแหน่งปัตตนิก็คือจะเป็นในเรื่องของความรักนะจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่มีคู่แล้วขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของเงินเข้ามานะคะหรือว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยพฤติกรรมของแฟนเราเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาดูแบบเห็นแก่ตัวจังเลยหรือบางอย่างเขาดูไม่มีน้ำใจจังเลยนะแต่เราก็แบบเฝ้าดูห่างๆนะคะนี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้มันคือคนเราอะพอมันคบกันอะ ครูมองว่ามันไม่มีอะไรที่แบบจะ perfect หรือตรงใจเราทั้งหมดหรอกพฤติกรรมบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบเขาแต่ก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าไอ้สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราอยู่กับเขาเนี่ยคือข้อดีหรือข้อเสียมันมากกว่านะคะแต่ว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงกอบโกยช่วงที่ต้องเหมือนกับจะคาดหวังในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องของการสร้างรายได้นะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ขยายเพิ่มเติมไปในเรื่องของคนโสดคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจไหม คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะถ้าเกิดคลิปนี้คนที่ ฟังอยู่เนี่ยขึ้นมานะจะมีคนเข้ามาทีเดียว2คนเลยนะคะก็คือจะมีทั้งคนที่อายุน้อยกว่ากับคนที่อายุมากกว่าก็ลองดูแล้วกันนะสวยเลือกได้หรอเลือกได้อีกนะคะเข้ามาก็คือเข้ามาเป็นคู่เลยแล้วก็เราอาจจะรู้สึกดีกับทั้งสองคนคนละแบบนะแล้วเราก็มีความรู้สึกก็เป็นยังไงยังเลือกไม่ได้อะไม่เป็นไรเลือกไม่ได้ก็คุยไปก่อนนะคะเราไม่ได้หลอกเขาเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ศึกษาเนาะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจหรือว่าอยากจะคบกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ยอีกคนนึงเราก็ต้องบอกเราก็ต้องชัดเจนนะคะ เอาต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งมรณะ ตำแหน่งมรณะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ เจ็บป่วยเป็นไงคะจะมีปัญหาแน่นอนนะคะก็ที่ครูบอกไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสายตาด้วยนะคะอันดับแรกเลยก็คือสายตาแล้วก็ช่วงนี้เราก็มีความรู้สึกก็เหมือนกับเราเหนื่อยง่ายนะคะเหมือนกับอารมณ์แบบคนแก่นึกออกไหมครูไม่อยากจะพูดเลยพูดไปก็เหมือนกับจะกระทบตัวเองนะคะเหมือนกับนั่งก็โอยลุกก็โอยอะไรแบบเนี้ย <laughs> ตอนนี้เป็นแล้วนะเมื่อก่อนแบบตอนที่ครูฟังแบบอุ้ยเห็นแม่พูดพ่อพูดเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพ่อกับแม่แบบดูแก่จังเลยโอ้โหตอนนี้นะไม่ต้องเลยนะขนาดตอนที่นั่งอัดคลิปอยู่เนี่ยครูยังแบบปวดหลังก็พยายามที่จะเอาหมอนมาลองนะคะแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเป็นยังไงนะกลับมาในเรื่องสุขภาพของคนวันอังคารก่อนกลับมาในเรื่องของสุขภาพของคนวันอังคารเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ถ้าเกิดออกกำลังกายได้ก็ให้ออกกำลังกายแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสายตานะคะยังไงก็พยายามดูแลตัวเองนิดนึงส่วนอุบัติเหตุให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะเกี่ยวกับ ตอนกลางคืน บางคนเดินทางบ่อยนะคะ ไปไหนมาไหนตอนกลางคืนก็ให้ระวังด้วยนะ เพราะอันนี้ขึ้นมาว่าเหมือนกับเราอาจจะเดินทางไปในที่ที่เราไม่คุ้นชิน ที่ที่เราเหมือนกับว่าไม่สันทัดในเรื่องของเส้นทางนั้นๆ ก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสุภะ ขึ้นมาเป็นไงคะ สุภะเนี่ยพูดถึงในเรื่องของผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนเลยอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะคะ เพราะว่าอะไรนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดของเราหรือการวางตัวของเราบางอย่างนะ พอขึ้นมาแล้วเหมือนกับผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยปลื้ม ฉะนั้นช่วงเนี้ยต้องเบาๆหน่อย ตรงไหนแรงได้คือแรง ตรงไหนเบาได้คือเบานะคะ ต้องรู้จักตึงรู้จักหย่อนนิดนึงนะคะ ว่าช่วงไหนควรทำแบบไหน ก็ค่อยๆทำไปแล้วกัน เพราะว่าในเรื่องของการทำงานที่แบบมันเป็นในตัวบริษัท มันเป็นในตัวองค์กรเนาะ คือคนที่เขามีอำนาจมากกว่า คนที่เป็นหัวหน้าเราเนี่ย เขาจะมีบทบาทกับตัวเราเยอะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะ ที่จะทะเลาะกัน ครูย้อนกลับมานิดนึง เพราะว่าตำแหน่งอริเนี่ยมันขึ้นมาว่าเป็นผู้ชายอายุมากกว่า ถ้าเกิดคนฟังคลิปนี้แล้วคุณมีหัวหน้าที่เป็นผู้ชายก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ มีโอกาสสูง ส่วนบางคนคาดหวังในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางไปไหน การเดินทางไปต่างประเทศ การศึกษาต่ออะไรที่แบบไปไกลๆเลยนะคะ ขึ้นมาว่าน่าจะติดขัด น่าจะมีปัญหา บางคนรอวีซ่าอยู่ หรือแบบจะถามว่าครูขาแล้วหนูไปเนี่ย มันจะดีไหม มันจะปังไหมคะ มันจะรุ่งไหม ครูขึ้นมาว่า ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ครูมองว่ามันจะมีอุปสรรคอะ มันจะมีปัญหาเข้ามา มันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดนะ ก็ต้องพยายามที่จะเหมือนกับ เผื่อใจไว้ หรือว่ามีการที่แบบวางแผนอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของเทวดา พูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเนาะเป็นเทวดาที่คุ้มครองเราช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายจากการทำบุญนะคะ หรือว่าอาจจะห่างหายจากการที่เหมือนกับว่าเติมบุญให้กับเทวดาประจำตัวเราก็ไปเติมให้นิดนึงแล้วกันนะคะ เราจะได้แบบเลิกแบบ ฟุ้งซ่านหรือว่าคิดมากในเรื่องของบางเรื่องนะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ไปแก้ดวงโดยการที่ว่าไปทำบุญนะคะ แล้วก็ตั้งจิตหรือบางคนไม่ต้องทำบุญก็ได้นะคะ คือถ้าเกิดไม่มีเวลาก็นั่งสมาธิหรือสวดมนต์วันละ 5 นาที 10 นาทีนะคะ แล้วก็ตั้งจิตนะคะ แผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเรา ขอให้ท่านปกปักรักษาเรานะคะ แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ภพเรือนที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นภพเรือนเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ใหญ่ บางคนเนี่ยคาดหวังในเรื่องของการที่จะแบบ ปรับเงินเดือน ในเรื่องของการที่จะเหมือนกับได้สิ่งดีๆจากบริษัทเพิ่มเติมเนี่ย มันขึ้นมาว่าผู้ใหญ่เขาไม่ได้สนับสนุนคุณ เขาไม่ค่อยปลื้มคุณเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งกรรมะภาระหน้าที่นะทั้งหมดทั้งมวลของเรา เดือนนี้ก็ถึงแม้จะมีปัญหานะคะเข้ามาบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เอาอยู่ สามารถจัดสรรจัดการได้นะคะ แล้วก็เราก็เหมือนกับมันยังมีจุดที่ผ่อนคลาย คือบางคนทำงานแล้วเครียดตลอด หมายถึงว่าไม่รู้จะมีวิธีไหนที่เหมือนกับจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้น ไม่รู้ว่าจะมีวิธีไหนที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่สำหรับคนวันอังคารเป็นไงคะ จัดการได้รู้นะคะว่าเอ้ยตอนนี้ฉันเครียดมากละอ่ะไม่ไหวเดี๋ยวฉันไปเดินห้าง หรือแบบเอ้ยเครียดจังเลยอ่ะไม่เป็นไรไปดูหนังละกัน แบบนี้คือหาทางหนทางคลายเครียดให้กับตัวเองได้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ไองานหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยล้ามากมายจนเรารู้สึกว่าเราท้อแล้วก็เราไม่ไหวนะ ต่อมานะคะ โอ้โห อีกใบหนึ่งที่ทุกคนรอคอยนะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ดี โอเค ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลย นั่นคืออะไร ตำแหน่งลาภะจ้ะ โชคลาภนะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภมีแน่นอนนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็โชคลาภเนี่ยจะได้นะคะ จากผู้ชายนะคะ ก็ไปลองดูแล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ชาย เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเนาะ หน้าไพ่มันขึ้นมาเป็นผู้ชาย ลองไปดูแล้วกัน เราอาจจะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์เทพหรืออะไรต่างๆที่เป็นผู้ชายแบบนี้ก็ได้ ก็ไปขอพรกับท่าน ก็จะได้ทำให้แบบมีโชคลาภเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ อันนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้ คนที่จะนำโชคนำชัยให้กับเราก็เป็นลักษณะตามที่บอก หรือว่าใครบางคนเนี่ยเหมือนกับมีการบูชาพญานาคนะคะ เกี่ยวข้องกับพญานาคนะคะ ก็ให้ลองไปขอดูแล้วกันนะคะ ก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของอาชีพเสริม อาชีพเสริมเพิ่มเติมทำได้ไหม ไอสิ่งที่ทำเสริมเพิ่มเติมอยู่ทุกวันนี้นอกเหนือจากงานประจำทำได้แน่นอนนะคะ กำไรก็คืออยู่ในระดับที่เราพึงพอใจ แต่ว่าเรามีเกณฑ์ที่จะต้อง จ่ายเงินหรือลงทุนเพิ่มเติม แต่ว่าการลงทุนการจ่ายเงินตรงนั้นถามว่าคุ้มค่าไหมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนเพิ่มเติมได้ อ้าวคราวนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นตำแหน่งวินาศ ตำแหน่งวินาศก็คือเรื่องที่มันจะเสื่อมเสียที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะ ส่วนใหญ่เรื่องนั้นมันจะเกิดจากตัวเรา นี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ บางอย่างบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวเองว่าเราเอาแต่ใจมากเกินไป เรามองแค่ตัวเองมากเกินไป มันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ ฉะนั้นก็มีสติเยอะๆ เวลาตอนที่ทำอะไรเนี่ย เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เพราะว่าคนวันอังคารเนี่ยจะไม่ค่อยยอมคนอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้คือไพ่มันก็ขึ้นมาเตือนอะถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณแบบไม่ค่อยยอมคนนะคะ หรือแบบพอฉันไม่ผิดเนี่ยโอ้โหสู้หัวชนฝาเล่นไม่ผิดไม่ผิด มันก็ไม่ได้อะช่วงนี้ก็ให้ใช้ในเรื่องของสติ แล้วก็ในเรื่องของ สติปัญญาในเรื่องของความเข้าใจผู้อื่นนิดนึงละกันนะคะอ้าวจบไปแล้วสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันอังคาร เราจะไปเจอกันอีกช่องทางหนึ่งที่ครูจะมีให้ดูดวงฟรีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคราวนี้สามารถที่จะพิมพ์คำถามเฉพาะส่วนบุคคลนอกเหนือจากนี้ได้ก็ไปเจอกันได้เลยนะคะ ครูจะมีการไลฟ์สดนะคะทำนายไพ่ฟรีทุกวันที่ 16 เวลา 2 ทุ่มที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะเนี่ยแหละเข้าไปตอบคำถามคือครูก็พร้อมที่จะตอบคำถามทุกคนนะ เข้าไปได้เลย ตอนนี้ก็มีหลายๆคนแล้วแหละที่เหมือนกับจะรอวันนี้ละวันหวยออกนะ กลางเดือนหวยออกไปเจอครูปิ๊งเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละตามนั้นกันเรามีนัดกันนะคะ ส่วนช่องทางนี้ก็ยังอยากจะขอกำลังใจเหมือนเดิมนะคะกำลังใจง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ครูเหมือนกับอยากจะทำคลิปต่อๆไปนะ ก็โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ